อโมริมเปิดใจไม่ต้องเห็นหัวผู้ใหญ่แล้วมันเกี่ยวกับประเทศไทยยังไงถ้าคุณอยากจะร่วมกันจัดไปให้ประเทศนี้ดูมีอนาคตมีความเท่าเทียมกว่านี้สิ่งที่เราหลายคนมักจะบ่นก็คือมันทำไม่ได้หรอกเราไม่มีอำนาจเราไม่มีตังค์ No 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 อยู่ทำได้เลยฮะ อยู่ทำได้เริ่มจากการ เรียกชื่อ เรียกชื่อเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยโค้ชใหญ่แมนยู จัดไป เราทุกคนสื่ออินฟลูผู้นำความคิดและประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาเรื่องหัวหิวแสงได้เลยนะสิ่งแรกที่เราสามารถทำได้ก็คือเลี่ยงชื่ออันตรายครับบอส บอสนี่แปลว่าเจ้านายใช่ไหมคืออย่างเยอร์เกนคล็อปเนี่ยที่คนเรียกว่าเป็นบอส มีบุคลิกที่ดีคุมทีมดีทำประโยชน์ให้กับเมืองอะอย่างเงี้ยเรียกว่าบอสได้แต่คนที่เคยอ้างว่าตัวเองเป็นบอสถึงขนาดโดนข้อหาถูกจับยัดคุกเนี่ยก็ไม่ควรจะไปเรียกเขาว่าบอสนะ อีกคำหนึ่งก็คือบิ๊กฮะช่องไทยรัฐเนี่ยเพิ่งไปสัมภาษณ์พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินที่พูดถึงเรื่องประชาชนหมดศรัทธากับตำรวจหมดศรัทธากับทหารหมดศรัทธากับนักการเมืองแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่าบิ๊กเนี่ยตำรวจทหารหรือแม้กระทั่งนายกสมาคมเนี่ยลอยมาเลยใช่ไหมฮะไปเรียกเขาบิ๊กโน่นบิ๊กนี่ทั้งที่หลายคนเชื่อว่าบิ๊กบิ๊กนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาติของเราเนี่ยก้าวหลังขึ้นทุกวันคนรวยมีอำนาจทำอะไรก็ไม่ผิดคนธรรมดาทำอะไรก็ผิดคำว่าบิ๊กเนี่ยคือพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ต้องช่วยน้องเล็กพี่ใหญ่ไม่ใช่เอาเปรียบน้องเล็กพี่ใหญ่ไม่ใช่เอาเปรียบคนทั่วไปไร้อำนาจนอกจากบอสนอกจากบิ๊กชื่ออย่างเสี่ยชื่ออย่างชาย ชื่อหญิงอย่างเงี้ยพอคุณบอกคุณชายคุณหญิงก็จะสร้างความสับสนให้กับสังคมเป็นการแบ่งระดับชนชั้นดังนั้น ถ้าประเทศไทยยังอยากเห็นแสงไฟแห่งความหวังปลายทางสุดไกลลิบชื่อที่เราใช้กันฟังกันจนชิน Big Boss เสี่ยคุณหญิงคุณชาย ความชินนี้ควรถูกยิงทิ้ง